ตัวโคตรเล็กเลย มันจะขยายตัวโตใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อไหร่มันจะโตอ่ะพี่
กินเยอะ
อ้าวเราจะเอารุ่นเดียวเหรอพี่
อ้าวเดี๋ยวเราทุกคนย้ายไปรูนู้นหมดเลยเหรอ
เอ๊ะเขาปักวอร์ดกันตรงไหนนะ
ๆเอาแย่วะ นั่น วัดตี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  อุ้ย
ตีเลยวะ
วอดฟ้าวอดฟ้าวอดฟ้า
แล้วกูทำเสียงดูดมานาทำไมวะเมื่อกี้
ถูกแล้วไม่งั้นจะดูดขึ้นเหรอ
อ๋อเหรอ
ผมโดนพี่ปั๊มยังคิวตลอดเลยอะ
พยายามจะให้โดนวอยอยู่นะ
โอ้โห อึ้งดิ
อยู่ในอากาศ
<laughs> อยู่ในแม่น้ำ
อยู่ที่มึงจะไปงมไหม
คุณจะเดินไปคว้าหรือเปล่า
กลางค่ำกลางคืนอย่าเดินคนเดียว
เปิดไฟสิ
เปิดไฟเปิดไฟวัดเปิดไฟ
ทำอะไรกูเนี่ย
เสียงอะไรวะ
กำลังกลับบ้าน
อ๋อ
โอ้เหลือเชื่อ
โอ้โห
บารนารอด
เออ
เกิดอะไรขึ้น
นั่นสิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปั๊มต่อไป
โอ้ย
ว่ากลางค่ำกลางคืนอย่าเดินคนเดียว
มันเปลี่ยวเหรอวะ
อุ้ยท็อปไม่หนีมันไม่หนีมันไม่หนีแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ชาย
ตันตัน ตันโอ้โห ทำไมพอดแม่งคุ้นๆวะ
โอ้โหมึงซ้อนกันชิบหายไปวอด
เราพิมพ์ GG ได้ตอนไหนนะ
ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลยไลออนตัวนี้ โยโย
ตายไหม
โยโย
ตายไหมข้างบนข้างบน
เหลือโย
เคยเห็นว่าตาย
กูกลัวตานี่ยับวะ
เบอร์เล่นตัวอะไร
เท่าไร
ไฮฮันเตอร์
แอนเตอร์
ใช่เหรอกูเดาถูกเหรอ
เดาถูกครับ
รู้ได้ไงวะ
พี่รู้ได้ไงพี่อ่านใจผม
เออกลางค่ำกลางคืนไม่ควรเดินคนเดียว
มันไม่ได้จะเปลี่ยวนะแต่มันจะแจกใช่ปะ
<laughs> ถูกพี่
วอยขึ้นไป
อย่าไปยืนอ่าน
วอยจะแย่งนี่ท็อปท็อปท็อปวอยวอย ตัวอะไร
มัน berserk มัน เซิร์กมัน berserk มัน berserk
ฮะ
ใคร berserk ใครนะ ใครอ่าน berserk
เออทีมกูยังอารมณ์ดีกันวะ โคตรตรงข้ามกูเลย
อีก8 นาทีจบนะ
อย่าเพิ่งรีบกด GG ดิ
มันบินมาแล้วนะสวน
ใครบินนะพี่
แบทแมน
ฮะ
มึงพูดแบทแมนเหรอ
อืม ทำไมวะ
ฉันก็เป็นมนุษย์
ฆ่าวอยเราฆ่าวอยได้
แก้หน่อยนั่นซูเปอร์แมนไม่มีใครแก้เลย
เอามากันล่างกันล่าง กูคุยกับใครวะ
กลัวใครก่อน
อุ้ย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 
เอ้ยเอ้ยกระโดดมาเออเออแบบนั้น
ทำไม ทำไม ทำไม
เฮ้ย
การเราดี
เฟิร์สเอาอันนี้กันเอาอันนี้กัน
เหี้ยนี่เฮ้ยมึง
ใช้อารมณ์แล้วหนึ่งมัน กูกับมันใครชอบกันวะ
เดี๋ยวมันดิ้นไงมันดิ้น
ดิอะไรไม่ใช่ปลา
สกายมัน สกายมันตัวคอนะพี่
ฮะจริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่
ฮะ
ตอนแหล
กองหนุนโดนโรเบิร์ตแพตติสันกระทืบว่ะ
ทีมโรเบิร์ตแพตติสันเป็นยังไง
อ๋อ <laughs>
ใครจะทำได้ไว้
<laughs>
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ครับมันวัน
ท็อปเรียกมันมา
ถอยไปถอยไป
มึงมาจากไหนนี่
สวย หยุดมัน ถ้ามึงมีลาเวทนะถ้ามึงมีลาเวทนะ มึงจะสามารถหยุดแซงคิงได้
แซนโดนอย่างสวยงาม
ไอ้ ถ้าไทยกูมีลาเวทนะกูมึงไม่รอดหรอกไอ้ กูตายแทนก็ได้
ไม่มีอะไรเราไฟกันไม่ครบพี่ไฟกันไม่ครบ
ไม่มีจริงไม่มีเลย
เราไฟกันไม่ครบ
เหลืออะไรมั่งชีวิตกู
ให้กูฆ่าใครตายวะ
กูไง
เอ้ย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 โรเบิร์ต
<laughs>
แอมเวนเจน
ไฟกันไม่ครบเมื่อกี้เราอยู่กันไม่ครบ
เออเออเอ้ยไม่ฟัง offlane แล้วจะไปฟังใครอะ
กูไม่อยากคุยกับมันด้วยซ้ำ
<laughs>
7428 7428 7428รีบมาเก็บรีบมาเก็บปั๊ม
ฟ้า เราเวลน้อยกว่าปั๊มแต่ปั๊มเอาเถอะ มา
มันได้เวลสองคนว่าน
อ๋อเออเออ
เหรอ
สองคนที่ต่ำที่สุดในทีม
ต่ำที่สุดนี่เลเวลใช่ไหมพี่ที่พี่พูดถึง
โอ้ยตกใจ
<chuckles> เฮ้ยเราขวัญอ่อนนะ
สุดๆตอนเนี้ย
สเกลแบบไหน
โดน jump scare บ่อยเก็บไว้
กลัวว่ะ อุ๊ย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 ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
แล้วกูกลัววอยทำไมเนี่ย โย
โยโยโยใครอะ
ว่า
ดัดดัดดัดบอดฟ้าใส่ทุกอย่างมา
นี่ไงบัสกดแล้ว
โอ้ยโอ้ยเป็นกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โฮอะไรเนี่ย
จงออกมาลูกกระดูก เบียวกูเบียวเวทคิงกูเบียวเวทคิง
เออเออเออ เออ เออเนี่ยการบวกครบมันเป็นอย่างงี้ ใช่เปล่า ใช่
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 ผมมานาไม่พออะ ต้องทำไงเนี่ย
ขอว่านไง
เออ
ขอดีๆดิขอดีๆ
<giggles>
พี่ว่านครับ ขอมานาหน่อยครับ
เฟิร์สถึงบ้านแล้วอะ ไปเอาที่บ้านไป
ถึงแล้วครับ
ไม่
เอ้า เวนเจน
ไหนอะแล้วทำไมตัวคอไม่ดูแลเราอะ
เวนเจนมึงฆ่าไลออนกู อีกสัก 2-3 ศพดิ
มันไม่มี BKB แล้วนะ
ยังไงต่อวะ
ไอ้แม่งกระทืบกูเป็นหน้าผับเพนกวินเลย
<laughs>
ไปเลยเฟิร์ส
ลาเวจเฟิร์ส เฮดเฮดเฮด
เอาบอยป่ะพี่
อันนี้คือมึงเป็นไร
ไหน <chuckles>
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไหนวะหาไม่เจอหาไม่เจอ
บิดตามบิดตามบิดตามมัน วัดตันพื้นตันพื้นตันพื้น
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
ไปแล้วไอ้เหี้ย <chuckles>
เฮ้ยงานละเอียดอีก บรรจงลงพื้นอะ
พี่ผมไม่มีมานาไอ้นี่ลาเวทเมื่อกี้
อะ
มันขาดอยู่นิดนึงอ่ะ
เราต้องออก
เป็นกูในวันนี้
โซลิงนะตัวนั้น
เฮ้ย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 
เวนเจน อ๋อ
อุ๊ยเหี้ย
ไลออน แปลกๆว่ะ ปักฟ้าก่อนลง
ตายตายตาย <chuckles> โอ๊ยทนดูไม่ได้ว่ะอี
นี่วะ
Vengeance
อ้าว
เวนเจน
ขนาดกูตายกูยังมีประโยชน์กับพวกมึงอะ แต่กูมีมานาเกิดโอ้โห เกมนี้เป็นแต่กันไม่มีมานาวะ แอนตี้เบรกก็อยู่ทีมเรานะ มีใครมาเผามานามึงสักคนน่ะ วิสดอมมาแล้วจ้า
คงคืนป่า
เราเองเราเอง คนที่ต่ำที่สุดในเกม
ฮะ ฮะฮะ
ใช่
ฆ่ามันวัน
บินเข้าไปยูปุ๊บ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 
ไม่ กลัว
ฆ่ามัน วันตามมาวันตามมาตามมา
ฆ่าใครอะ
บิงมึงไปไหนวะเนี่ย
I'm vengeance
เออไม่
I'm the night
เออเออแบบ
เอออ้าวโคโนมั่วโคโนมั่ว โคโนมั่ว
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยคุณ
โคโนมั่วโคโนมั่วโคโนมั่ว
<chuckles> มันมาโคโนพวกคุณทำไมนะ
มึง โรบอท
<laughs>
เวนเจ็ตเวนเจ็ตเวนเจ็ต ดัก
Vegetable
เอาให้ได้เอาให้ได้
ดักใครวะมันอยู่ไหนวะ
ไหนอะ
เฮ้ยมันเก่งจริงวะ
มึงปล่อยโรเบิร์ตกระซวกพวกกูแล้วก็หนีไปได้เหรอ
ออกอะไรดีวะ อีออนดิสละกัน คุ้มป่ะ ควรป่ะ
ปอกตาบ ออกไปเถอะ
ฮะ
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ออกเกม
เผื่อแบบวินาทีสุดท้ายยังอาจจะได้ยิงอะไรกับเขาบ้าง
อัลติเนต เออ ไม่ได้ยิงเลยว่ะ
เจมมึงเก็บนะ
เฮ้ย แล้วมันร้องทำไมตั้ง2รอบวะโรชานอะ
กูร้องได้มากกว่ามันอีก
เฮ้ย สรุปว่าออกอะไรนะ อีออนดิสเหรอ
ใช่ ทำกูเอ๋อเลย
เออ เอา ออกอะไรดีวะ ออกอะไรนะ อีออนดิสเหรอ อีออนดิสละกัน คุ้มป่ะ ควรป่ะ เอ้ย สรุปว่าออกอะไรนะ
ลบมันลบมัน มึง
ระเบิด
อยู่คนเดียวตรงนั้น
ปั๊มเข้ามากูเห็นปั๊มสายตากูเห็นปั๊ม
<laughs>
ตามองตา
อ๋อน่ากลัว
ตาก็จ้องแลกัน
ไทยกูมันเป็นอะไรวะ
<laughs> เรายืนหลังท็อปมันไม่อันตรายเลยว่ะ
ไป ฆ่าตรงกลางกันว่านฆ่าตรงกลางกัน
อ้าวไม่มีมานา อ้าวไม่มีมานา
สวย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 ครับสวย
กดดัดมั่วๆซั่วๆ
สตันตัวเองหนึ่งที
เฮ้ยเหี้ยโรเบิร์ตแพตตินสัน
มีอะไรดู
แตก
เฮ้ยไอ
วินวอล์ก
แตกชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่มีเหรอ
กดดัดไปแล้ว
ลาก่อย
เฮ้ยช่วยเจมหน่อยช่วยเจมหน่อยหันกลับมาช่วยเจมหน่อย
ตายอยู่อะดิ
โอ้ พี่เจมส์รอดแล้วไป
ฮาบูน
เราควรยืนมองหรือควรไปเลยวะ
<laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่า ยังไงก็
17
ขอบคุณ
ตาย
เอ
นะไอ้
ตาย
สตงสตันนิดนึงก็ไม่ได้
มันโหลดอยู่มันโหลดอยู่
ตีสู้ได้เลยมาแค่สองตัวตีของทิ้งแม่ง
<laughs>
ใช้ลมมันยิงว่ะไม่ไหว
เออ
ปั๊มดูฟังสเต็ปนะ
อ่าฮะ
มึงโดดเข้าไปมึงอูมันขึ้นมาแล้วมึงก็เป่าธนู
อีกทีดิ
มึงโดดเข้าไปมึงเป่ามันขึ้นข้างบนด้วยอูมึงแล้วมึงก็โดดออกมาแล้วมึงก็ปาธนู
พี่โดด
เป่า
แล้วก็ยิงธนู
เข้าไปพี่ยิงธนูแล้วพี่ก็เป่า
คล้ายๆเป่าบุหรี่ใส่หน้าท็อปแบบครับ
พี่โดดเข้าไปแล้วพี่ก็ยิงธนูแล้วพี่ก็เป่า
อู โดดเข้าไป อูออกมา <chuckles> ยิงธนู
อ่ะทำอะไรก็ได้ที่กูพูดไปอ่ะเอามาสักอันหนึ่งเฮ้ย
ไอ้ โดดเข้าไป
ฉันจะ
ท็อปเอา
ฆ่ามันฆ่า
เป่า
มารวมกันไหม
มันฆ่ามัน
คาถา
ฆ่ามัน เฮ้ยอย่ายืนรวมกัน
กดอะไรไปก็ไม่รู้ โอ้โหไม่
ฆ่าวอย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 เดี๋ยวนี้โอเค
ฆ่าใคร ฆ่าใครวะ อ๋อ ฆ่าวอยเดี๋ยวนี้จริงด้วยวะ
โอ้โห
ฉันจะเป่าคาถา
ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ไหว
ไม่ได้พี่
ไม่ว้าบเหรอ
นั่นสิทำไมไม่วาร์ปวะ
เออทำไมปั๊มทำไมท็อปไม่ warp วะต้องให้ปั๊มบอก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแบบหมดใจจะเล่นด้วยมั้ง
เอา
<laughs>
เอ้ยมึงมีเคบีแล้วเมื่อกี้มึง
กูอยากตายอะปั๊ม
ท็อปโยนเกม
โดนใบวิ่งไล่ตบกว่าผมจะออกลาเวทได้นี่คือแบบนานอะจอดเมื่อกี้
BKB ดิ
นั่นดิผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นเกมทำไมผมยังไม่ออก มันมาอีกแล้ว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 เร็ว้
เฮ ย
ช่วยใช้ช่วยไทย
ไอ้เหี้ยมันบีเคบี
ฮิวฮิวไปฮิวไปฮิวไปฮิวปั๊ม ก็ดูดีอยู่นะ
โอ้โห
น่าจะได้ไปสาม
แก้แค้นเรา มัน มัน เออเอาเหอะ
ได้ไปสี่
เหี้ยยืนตายทั้งตีนไอ้สัส
Buy back support buy back
ไปไม่ได้
ไม่มีอ่ะ
ไอ้พวกไอ้ประโยชน์ไอ้
เจมไม่บาย เจมมันบายได้
พวกบุดะไอ้
<laughs> มุดมุดมุด
เลือดเย็นเหมือนกับตอนที่มึงดูกูตายอะ
ทำไมมึงไม่ move on วะ
เหี้ยเล่นเกม เลย
คือมึงเล่นดอทปาร์ตี้เดียวกันเหรอวะเนี่ย ทำไมเฟิร์สตัวใหญ่จังวะเกิดจากอะไรวะ
ปลาเสร็จตัวใหญ่
โรคติดต่อ
เพื่อนๆเข้าก่อนเลย
นี่มาแล้วลาเวท
ติดอะไรวะอ๋อ
ครอบกูคนเดียวสวย
กูอยู่คนเดียวอยู่ไหมเนี่ย
ใช่
จริงเหรอ
อุ้ยกูโดนอะไรวะ
รอบนี้เจมส์ซื้อเกิด
สวยทุกคนสวย
อ้าว
โอ้กดผิด
เฮ้อ
ตัวใหญ่แล้วมันเดิน motion เวลาหมุนตัวทีหนึ่งมัน slow จัดเลยอะ
ว่ามันก็เท่าเดิมนะ
เฮ้ยเอา พี่เอา
เฮ้ยเอาได้มันเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ยมันเหลือตัวเดียวแล้ว
พี่เอา
มันเหลือตัวเดียวแล้ว
ได้เหรอ
เออคนอื่นว้าไปหมดแล้ว
ได้เหรอ stun ดิ stun ดิ
อุ้ย
วานขอบคุณ
ไงไง
Comeback
ไงโอ้ยมันนานนะวะเกมเดียวจะชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย ไหนคุยกันว่าจะกด GG ตอน30ไง
ใครไปคุยกับเขาวะ ชิเด
ง่ายวะ
เฮ้ยสวย
นี่ไง ชนะแล้วว่ะ
เฮ้ยพี่
เรื่องจริง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยโรเบิร์ตแพตตินสัน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวฆ่ามันฆ่ามัน
กลายเป็นไทย ตัวมันก็ครึ่งจอแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราทำได้ บาบอ ปอนไทยเหรอแป๊บนึงคูลดาว6วิ
ตาย กดดันกดดันเดี๋ยวนี้กดดันเดี๋ยวนี้
เฟิร์สมีอะไรดูไหม
อุ้ยกดตกบัวไอ้กดแดกตกบัวเองขอโทษขอโทษ
กด กดได้หมด
อ่ะอ่ะปักละ
ช่วยกูอย่าหนีช่วยกู ช่วยกู
ตายอ่ะเมื่อกี้
ช่วยกู
อ่ะ
พวก บูดาวชิบหาย
ปั๊มปักตกบัวได้ปะ
อืม ก็ได้
ทำไมคิดนานจัง
เฮ้ยเพื่อนมากันครบแบบนี้
เวนเจอร์สบู่แต่แต่แต่แน่
ถ่ายพวกมึงเป็นไรวะถามจริง
ใช่เหรอ
เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง
หลังเข้าหลังเข้าโรเบิร์ตโรเบิร์ต
หลังแบทแมนเข้าหลัง
โอ้ยเจอ
จะตาย กูบอกเลยสกาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮียใคร
เดี๋ยวนะเราตายหมดแล้วเหรอ
ใครจูกูตายแล้ววะ
ตายโดนอันติมูนอ่ะ
หมด
ใครจูกูตาย
โดนเปิดอะดิ
ไอ้เหี้ยผมโดนผมตายอันติมูนจนตายอ่ะ
เอ้ย ท็อปไม่เอาบอยตายวะ เอาท็อปไม่มีเกิดเหรอ
บ่อย เกิดไปแล้ว
มันเน้นครอบกูคนเดียวเลยวะ
แพ้แล้วปะเนี่ย
เหยียบ
มิลาน่ากันบ้านได้อยู่เชื่อกู
ฮะ
สเต็ปอะที่ท็อปสอนอะ กระโดดขึ้นไปธนูแล้วก็เป่าขึ้น
เริ่มปวดหัวอีกรอบแล้ว
มันซื้อเกิดมันก็ถอยกลับบ้านแล้วมันกลัว
ไม่ถอยอะดิ
มันคือเขิมกว่าเดิมอีก
Barracks gone, destroyed. Not the worst news. Used to be your middle
18 วิ
นานจัง
14 วิ
นานจัง
ไปเลยไปเลย
อุ้ยวันสตันสาม
ปวดฟ้าอยู่ที่พื้น
แต่ไม่ได้กด BKB ซะด้วย
กูนึกว่ากูมีเกิด
อ้าว
กูบอกไม่ทันเดี๋ยวนะกูบอกไปแล้วว่า10
เพื่อน
วิท็อป
เราไม่ได้ยิน
โล่งโจ้ง
ยังไม่กลับโอเค
อุ๊ย อันตีไปแล้ว
มูนมูนเมื่อกี้อันตีป่ะ มูนอันตีแล้ว
มันไอ้เฮียนี่มันไล่ถึงบ้านเลยวะ
ไม่มีคนสนใจไอ้เฟิร์สเลยว่ะ อุ้ย โดนอันติเฮียสกายเต็ม
โอ้โหโอ้โหโดน double ulti มัน ulti ไปหมดแล้วนะมัน
ไม่เข้าเลยวะ
ulti ไปหมดแล้วนะ
เกิด
กูต้องบายไหม
บายมานะ
มันบายหมดทีมเลยวะ
อ่ะบายก็ได้ไป
วันบายได้แล้ว
เออบายก็ได้ไปไปไป
บายนะฝั่งนู้นก็บายมา
เออบายบายนะ ใช่ อีแก้วเวอร์
โลอีกแล้ว
อุ้ย
มึงมีวาร์ปกลับด้วยเหรอ
วาร์ปไปแล้วแล้วโดนขัด
อืม
60 นาทีว่ะ
อืม
I think they found your top barracks.
ก็เหมือนจะไม่มีการบ้านนะ
อุ้ย
เปิดเจอตีโต
เย็ดเป็ด
โอเค
โห
เอาว่ะ
เจมาวัดจากกูดิ
นี่กูกำลังไป
Dire's top barracks just fell. Okay, it's happening.
หยุดบอยวะ
ตี ตีตี
สวย
ไม่ได้
ตีตีตี
หยุดมันไม่ได้หยุดไม่ได้ตี
ไอ้เหี้ย ชนะ ไอ้เฮ้ย
เนี่ย
easy เลยเหรอวะ easy จัด
เหี้ย
66 นาที
เป็นไงล่ะธนูหยุดบอย
ทั้งเกมยิงให้โดนแค่ครั้งเดียวก็พอไหม
ใช่หนึ่งครั้ง
เออ
ครั้งเดียวเองเหรอ